คลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งกลายเป็นสีฟ้าเรืองแสงแต่งแต้มความงดงามในความมืดมิดของท้องทะเลยามค่ำคืน แม้แต่คลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งก็เป็นสีฟ้าสดใสอย่างที่เราเห็นอยู่นี่แหละค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ หมู่บ้านตงเหมย ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอผิงฐาน มณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน ได้ต้อนรับการมาเยือนของปรากฏการณ์น้ำสีฟ้า หรือทะเลเรืองแสงสีฟ้าระลอกแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ปรากฏการณ์น้ำสีฟ้าเกิดจากจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งในทะเลถูกคลื่นซัด และเรืองแสงส่องสว่างยามค่ำคืน สามารถพบเห็นได้ในท้องทะเลของอำเภอผิงฐาน ระหว่างเดือนเมษายนถึงสิงหาคมของทุกๆปี ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ แสงสีฟ้าสว่างเรืองรองท่ามกลางความดำมืด ยามผืนน้ำทะเลริมชายหาดหมู่บ้านเป่ยกัง เมืองผิงฐานมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน ถูกกระทบจนน้ำนั้นโยกไหวอย่างแรง แสงฟ้าเรืองรองขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ นักสมุทรศาสตร์ชี้ว่าปรากฏการณ์ดังกล่าว เรียกว่าน้ำตาฟ้าที่เกิดจากสาหร่ายทะเลชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ